กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดี FC เบิดทุกท่าน บ่ว่าอยู่ลาวอยู่ไทยอยู่ในประเทศและต่างประเทศเด้อพี่น้อง พบพ้อกับน้องนัดคือเก่าเด้อจ้า บรรยากาศยามเช้าพี่น้อง บรรยากาศยามเช้าๆ มื้อนี้ก็อากาศดีแหน่จักหน่อยพี่น้องเอ้ย เพราะว่าพอดีว่าฝนตกเมื่อคืนนี่ แต่ว่าตกพอแบบว่าทางเปื้อนซื่อๆ เนาะพี่น้องเนาะ ตกพอทางเปื้อนซื่อๆ <laughs> บ่พอเปียกพอซุ่มพี่น้องเอ้ย อันตกพออันให้กล้ามีชีวิตอยู่รอดเนาะพี่น้องเนาะ จั่งใดก็มาเบิ่งมาชมนำกันเด้อพี่น้องเด้อ บรรยากาศยามเช้า บรรยากาศบริสุทธิ์เนาะพี่น้องเนาะ บรรยากาศบริสุทธิ์ มาชมบรรยากาศนำกันพี่น้อง ตอนนี้เฮากำลังสิย่างออกมานา เฮาสิไปเบิ่งพี่น้อง อันที่ว่าฝนบ่ตก <coughs> หลายมื้อเนาะพี่น้องเนาะ และก็เฮ็ดให้กล้าเฮาตายพี่น้อง เฮ็ดให้กล้าน้องนัดตายเนาะ น้องนัดสิออกไปเบิ่ง จักว่าสิตกใจว่าสั่นบ่จักกล้าตัวเองตาย แต่ว่ามื้อนี้อันฝนตกห่ำหน่อยๆ หนึ่งก็คือสิสดชื่นขึ้นจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ บ่ถึงขนาดว่า <coughs> มันสิเปียกสิซุ่มเนาะพี่น้องเนาะ จั่งใดก็ไปเบิ่งไปชมนำกันพี่น้องเอ้ย ตกพอแบบว่าทางเปื้อนซื่อ หน้าดำแฮง <laughs> อย่าฟ้าวท้วงหน้าเลยพี่น้องเด้อ หน้าดำแฮง ช่วงนี้ตากแดดหลายเนาะ แดดบ้านเฮามันแฮงหลายพี่น้องเอ้ย ขนาดกล้ายังตายหั่นแหละ คิดเอาแบบนั้นแหละ ขนาดกล้ายังตายเนาะ หนทางพี่น้อง ฮอยรถพี่น้องเอ้ย ฮอยรถเขาเจ้า ปาดโธ่ เฮ็ดให้ทางเปื้อนเซยๆ พี่น้องเอ้ย แต่ว่าน้ำบ่หงแถวไฮ่นาเฮาบ่มีพี่น้อง สังเกต จากที่บ่ได้เห็นกล้าหลายมื้อนะพี่น้องเนาะ <coughs> สิไปอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งกล้าเฮาก่อน ว่าตายเบิดหรือยังหรือเป็นจั่งใด ไปนำบ่ได้ไปคนเดียวพี่น้องเอ้ย มีอีดุยไปนำ ครึ้มพี่น้องเอ้ย สงสัยสิเลยหลกกล้าถ่าฝนแน่ๆ คันแบบนี้ <laughs> หาว่าได้ยินฝน อันเขาเจ้าว่าเอาฝนฮอดวันที่ 4 แม่นบ่พี่น้อง พายุเข้าประเทศลาวเนี่ยบ่ หรือจั่งใด <coughs> ได้ยินว่าฮอดวันที่ 4 ว่าซั่น มื้อนี้ก็วันที่ 1 นะพี่น้องเนาะ วันนี้หวยไทยออกนะพี่น้อง แม่นบ่พี่น้อง แล้วเฮาก็สิได้หลกกล้าถ่าฝนบ่จักอีก 3-4 มื้อบ่ว่าติ สิได้รอเก้อ <coughs> หรือจั่งใด เฮ็ดให้มันเขาเจ้าแบบ มีชีวิตชีวาขึ้นจักหน่อย มื้อนี้อากาศสดชื่นเนาะพี่น้องเนาะ คนก็เลยแบบว่า สบายสบายหน่อยจักหน่อย <laughs> อากาศสดชื่นดี เฮ็ดให้มันงามเลยเนาะพี่น้อง เมื่อคืนนี่พ่อใหญ่จอยก็มีจื่นไปปฏิบัติธรรมเนาะ ไปเลยแบบว่า <coughs> คนหลายเลยพี่น้องเอ้ย แถมกับฝนกับตกอันนี้เพิ่นเลยมากลางคืนเลย <coughs> เพราะว่าบ่อนปฏิบัติธรรมกับบริไกลกับบ้านเฮาปานใด ตอนนี้ก็ฮอดนาเฮาแล้วพี่น้อง ฮอดนาแล้วจ้า คือเงียบแท้น้องตาลยังบ่ได้ตื่นเลย สวยแล้ว ให้อยู่หน้าพี่น้องเอ้ย ฝนก็สิตกแห้งกับบ่ตกจากดำไห้ดำนาให้มันแล้วเด้ บ่แม่นว่าปวดจากดำบ่แม่นว่าหาวดุจากดำดอก แต่ว่าเฮาเคยเฮ็ดคู่ปีเนาะพี่น้องเนาะ เฮาเป็นลูกชาวนาอยู่แล้ว เฮาต้องเฮ็ดต้องทำ น้องนัดดำนาเป็นตั้งแต่ น้อยกว่าน้องแก้มบุ๋มพี่น้อง ตั้งแต่อายุ5 ปีพี่น้องเอ้ย แต่อายุ5 ปีน่ะบ่ต้องเว้าเสื้อผ้ายังก็บ่ได้ใส่ ดำนาแบบป้าโตคนหล่นเลย ดำไห้ดำนานะพี่น้องเอ้ย น่าอยู่น่ากินก็อยากกะ คือกระปูแถวไห่แถวนาพี่น้อง เอามาจีมาอันนั้นกินกันแล้ว สังเกตน้ำเนี่ยน้อยเดียวนะ แต่ว่าครึ้มฝนคือสิมานี่แหละพี่น้อง ก็ยังบ่ได้ออกจากคอกเนาะ ป้า กะแดงไปเบิดพี่น้อง กะแดงเบิดอันนี้นะ อุ้ย ท่านผู้ชม พี่น้อง บนใต้กระต่าย บนแดงกระแดงไปเบิดเลยผู้ป้า ปลายแดงเบิดกากำลังงามเลยพี่น้องเอ้ย ป้าตาไหนกระแดงคักแดงแน่ สำไฟเลย เถ่งลงมาแห้งๆ หน่อยกว่า กล้ากะหญ้าขึ้นจนเบิดเลยพี่น้อง บ่ปวดดอกคะแนน บ่ปวดจากลูกกล้า หญ้าขึ้นเบิดเลย หญ้าสูงกว่ากล้าอีก แดงเบิดพี่น้อง ตกใจหัวใจสิวายกันนั่น ป๊าดพี่น้อง ตายเบิดกล้า กล้า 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 เบิ่งยามแลงแฮงเต็กพี่น้องเอ้ย ฝนตกลงมา มาใส่ได้นี่จะมีชีวิตชีวาหน่อยหนึ่ง แดงจนเบิด โอ้ ทางนั้นก็ตายจนเบิด เป็นจุ่มเป็นจุ่ม ทางนี้ก็บ่ได้เป็นตาพี่น้องเอ้ย แดงกิกซีกอยู่ พี่น้อง มาเห็นกล้าแล้วก็ตกใจอย่างใหญ่เลย โอ้ย สมาเป็นแบบนี้อันนี้ แต่ว่าฝนบ่ตกค่ะเนาะ โอ้ย งัวออกมากินกล้า พี่น้อง แม่นป่ะนะ เบิ่ง ไปเบิ่งก่อน ทางหลังเห็นกล้าอันตัวใดเขียวแน่ก็ดีใจนะพี่น้อง เห็นตัวใดตายก็น่าเศร้า ตกใจพี่น้องเอ้ย กล้ากำลังเขียวกำลังงาม เพราะว่าฝนถิ่มฝนปา ก็เลยต้องเป็นแบบนี้ แต่คันฝนตกลงมาจากกัน 3-4 มื้อเนาะพี่น้อง เฮ็ดให้เปียกให้ชุ่ม มันก็คงสิกลับมาเป็นปกติเนาะ เพราะว่ากล้ามันยังบ่ตายคักเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าตายคักนะคือสิบ่ยัง <laughs> คันฝนปาอีกกันประมาณนั้น 10 มื้อนะคือสิบ่ยังพี่น้องเอ้ย คือสิบ่ได้ดำไฮ่ดำนากล้าสิตายก่อน มื้อนี้ก็ฝนฟ้าอากาศเนาะ อัปเดตอันบรรยากาศให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมว่าทางบ้านเฮามีฝนแหน่บ่ หรือแห้งแล้งหรือจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ และก็พามาเบิ่งตะกร้าเนาะพี่น้องเนาะ อัปเดตกล้าให้เบิ่งเนาะ ว่ากล้าน้องนัดตายเบิดบ่หรือจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ ก็คือตายครึ่งหนึ่งเนาะพี่น้อง ตายเกือบครึ่งหนึ่งพู้นแหละ แบบว่าแดงหยอลงพี่น้องเอ้ย แล้วก็ตัวเขียวแหน่ก็เขียวอยู่ แต่ก็จากแดงเบิดอะไรพี่น้องเอ้ย ปลายแดงเบิดกล้านะ ต่างแต่ว่าตัวเป็นแฮงตัวเป็นข่อยเนาะ แล้วก็ฝนพาอากาศพี่น้อง กะครึมๆแล้วก็ฝนตกพอทางเปื้อนซื่อๆยังบ่มีน้ำหงตามไหนาเนาะพี่น้องเนาะ บรรยากาศก็ครึมๆเนาะตอนนี้ ครึมคือฝนสิมาอีกพี่น้องเอ้ย สิได้ลกกาถาพ้นบ่คะแนน ฮะ ไปตาสิหยาบเนาะกะนี่เนาะ สบายดีเด้อพี่น้อง เบิ่งกาไปตาสิหยาบพี่น้องเอ้ย สิลองทอนมาก่อน
หยาบบ่
จะได้ลกกาถาพ้นก่อนว่าซั่น เนี่ยมึงดูหญ้าขึ้นจนเบิดเลย พี่น้องหญ้าขึ้นเบิดเลยพี่น้องเอ้ย กะเฮากับบอนเขียวบอนแดงเนาะพี่น้องตัวส่วนน่ะไห้นั่นแดงแห้งอะไร ไห้นั่นงามกว่าหมู่บัดคือแดงกว่าหมู่เนาะ ปะมาทางนี้ เมื่อนี้มาตรวจสอบเบิ่งกะพี่น้องเอ้ย ข้างนี้บัดเขียวแน่ ทางนั้นบัดแดงเบิด คือเป็นอันนั้นเป็นน้ำน้องตาลใส่อัน ฝุ่นลายปะจัก
โอ้ย มันแดด
ปกติให้นี่นะฝุ่นสิลายกว่าหมู่เนาะ ใส่ฝุ่นลายเลยแบบว่า มันแดดนะ มันเห็นให้ตายนะพี่น้องเนาะ ทางนี้ก็ กาจีบผักอะไรเนาะตึกเนาะ
พอดีดำกะ
ฝนตกคันสุ่มจักกัน4-5มื้อมันก็สิกลับขึ้นมาปกติพี่น้องเอ้ยกานะ แต่ว่าเป็นกาแก่กาเฒ่าแล้วอันกาเดือนปลายเลยพี่น้อง อันเฮาว่าเฮาตกหลาอะไรได้นี่ แม่น้องอันเนยน่ะ2 เดือนแล้วกาเพิ่นนั่นว่าแม่นสิบังแล้วบ่
คือเห็นเพิ่นลกเมียนเพิ่นไปดำใช่
ลกเมียน50 บาทยังบ่ได้ดำอยู่พายพุ่น
มันก็หยุ่งหมดแล้ว
หยุ่งเบิด อันนี้ก็ว่าสิมาลกไว้โพว่ะ คันน้ำบ่เต็มคันหน้าน่ะก็บ่อยากปานใดเลยเนาะพี่น้อง
น้ำมันแพง
แม่น
ดูดกันเพื่อสิได้
ขนาดพออันเนยดูดใส่กาเมื่อก่อนน่ะก็เบิดเท่าใดนะ
เบิดเท่าใด
80,000
โอ้บ่ไหวเด้อ
80,000ยังบ่แล้ว 80,000ก็เกือบ200 บาทอะไรพี่น้องยังน้อยหนึ่งเนาะก็200 บาท เพราะว่าเดี๋ยวนี้เงินก็ขึ้นขึ้นลงลงๆหั่นแหละ ขึ้นขึ้นลงลงเงินก็ได้ ไผก็ กำลังดีใจพี่น้องเลย แต่ว่าเห็นผ้าอากาศแบบ กำลังแบบดีเนาะพี่น้องเนาะกำลังดีและแบบว่ากำลังสิมานะพี่น้อง ก็คือพายุเพิ่นว่าพายุเข้าตั้งแต่วันที่30เมื่อวานนี่แหละ ที่30กับเมื่อคืนนี่ก็ตกเนาะ ฮอดวันที่4เพิ่นว่าหากจักสิแม่นหรือบ่หรือจังใดแต่ก็ คือเลยพี่น้องเลยเบิ่งข้างหลังเฮา เมื่อนี้บ่มีแดดเลยบรรยากาศดีดีข้าแม่น้ำเต็มไห่เต็มคันลกกาเมื่อนี้นะพี่น้องคักบรรยากาศแบบนี้นะมักหลายพี่น้องเอ้ย คู่มือนะแดดแดดแดดอะไรอะรอ แดดจนเห็ดไหหนาดำเบิดนี่ <laughs> อะไรพี่น้อง สำหรับคลิปนี้เฮาก็อัปเดตอันกล้าให้เบิ่งแล้วก็บรรยากาศบ้านเฮาให้เบิ่งนะพี่น้องว่าฝนตกบ่หรือจังใดหรือได้ดำนาแล้วบ่ยังบ่ได้ดำเด้อพี่น้องเด้อรอฝนแท่งลงมาอีกก่อนเนาะแต่สำหรับคลิปนี้เฮาก็ขอจบไปเพียงเท่านี้เด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องนัดเด้อพี่น้องสบายดี บ๊ายบายพี่น้อง รอเบิ่งกันตอนต่อไปเด้อพี่น้องเด้อว่าฝนฟ้าอากาศสิเป็นอะไรสิครึ้มสิสื่อบ่หรือว่าสิหายไปเลยหรือว่าฝนสิบ่ตกเนาะพี่น้องเนาะ ไปแล้วพี่น้อง